จากอากาศหนาวนะคะ นอกจากจะส่งผลดีให้กับการท่องเที่ยวแล้ว เรามาดูผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงในช่วงนี้กันบ้าง จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง ส่งผลกระทบต่อผู้เพาะเลี้ยงไก่ชนขายนะคะ ต้องล้มป่วยและตายจำนวนมาก จึงต้องนำไก่ลงซ้อมและตากแดดเพื่อเพิ่มความอบอุ่น ที่บ้านกระสังหมู่ที่ 12 ตำบลกระสัง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ผู้เพาะเลี้ยงไก่ชนได้รับผลกระทบอย่างหนักหลังไก่ชนที่เพาะเลี้ยงเกิดอาการป่วยง่าย จากสภาพอากาศที่แปรปรวนทำให้ไก่ชนปรับสภาพไม่ทัน จนเกิดอาการป่วยและล้มตาย ด้านนายรังสรรค์เจริญพันธ์ผู้เพาะเลี้ยงไก่ชนกล่าวว่า ในช่วงนี้สภาพอากาศในพื้นที่มีสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงทำให้ไก่ชนที่เพาะเลี้ยงไว้ขายกว่า80 ตัวขออภัยค่ะได้ล้มป่วยลง จึงต้องซื้อยาวิตามินมาป้อนให้ไก่ชนกิน เพื่อเป็นการรักษารวมทั้งมีการนำไก่ชนมาตากแดดเพื่อเพิ่มไออุ่นค่ะ ป้องกันไก่ชนล้มป่วยง่าย นอกจากนี้ในช่วงกลางคืนก็จะมีการนำผ้ามาคลุมซุ้มไก่ให้มิดชิด เพื่อป้องกันลมหนาว ซึ่งก่อนหน้านี้บางตัวก็ได้ล้มตายลงไปทำให้ต้องขาดรายได้ในช่วงนี้ไปหลายหมื่นบาทเลยทีเดียวค่ะ
จากเรื่อง